พี่น้องได้กินตำบักหุ่งกับน้องเนเน่พอหักเพิ่นเหมาว่าสิซื้อก็เลยขอบคุณนะครับที่
พ่อสุบินนะ
พ่อสุบิน เหมาอันตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บเบิ่งพี่น้องแม่นว่านี่เด้พุ่นน่ะ สองโคกแม่กินสามคนเนาะ
สี่คน
กับ สี่คนกับน้องเนเน่เนอะเนอะกับกะยา พอหักเพิ่นเหมา แม่ขาดต่ำก็บ่ไหววินพี่น้องเอ้ยบรรยากาศพุ่นน่ะเบิ่งว่าเป็นตลาดสด เออเนอะเนอะคือบ่ไปต่ำมือสิคือแท้
ตำบ่แสบ
<laughs> เงินหลาย
มันคือจะข้างกันเลยนะคาข้างเท่านั้นแล้ว
บรรยากาศเพิ่นเลี้ยงสุคนน่ะล่ะว่าได้กินเบิดสุปูสุคน เมาแปดโคกเก้าโคกพุ่นน่ะทางพุ่นกันเยาะยะเยาะยะกันอยู่พุ่นน่ะ <laughs> ทั้งเพจ
แค่หมูพระเอกตาโจก็มาขาย
ตาเบิดแล้วพี่น้องปลาแดกเบิดแล้ว
เอาไปทำรอบที่ที่ได้ขายว่ะ
ใส่สองเชียอีหลีเด้เพราะว่าจาน
ต่อต
ตำบักหุ่งโลกกว้างในสิขายออกเนาะบัดนี้เฮ็ดจังไดเนาะ ฮะนี่นี่
หืม
ำโอ้เบิร์ดเมืองไปหากินอะไรคงยิ่งดีครับ
อะไรคะ
ดียังมาเปลือก
คอยว่าอัน ต่อไปสิได้กินแต่ตำบักหุ่งเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวก็บ่มี
เพราะทำไมมันร้อนเรื่องนี้
<laughs> ตามสร้างพ่อยี่หมิงกับตำบักหุ่งบัดนี้เข้ากันไปยัง
มึงนะค่ะ ซีเซ
บ่
อาที่รักอา
นางทอดเหรอเด้เนี่ย
อา อามาเอาแก้ว
ดูพี่โลโก้
อะ
จะแฉพี่ไก่ย่าง
เออแฉเลยกินแล้วไม่เก็บ
กินแล้วก็ไม่เก็บ
เนี่ยให้คนไอ ให้เจ้าของคนที่เขาเลี้ยงมาเก็บได้ไง ไม่ดีเลยเนาะ เอาไปทิมละ
เอาไปกินเต็มมันเต็มลงมันเหยียบมันเฮียเต็มสารมันจริง
ไม่อยากจะพูด
ใช่
แต่ต้องได้พูดแล้วมันเกินไป
เบอร์เลยเหรอจ้า สวัสดีค่ะแก้วนะคะ
ขอบคุณแก้วนะครับจากได้แล้วแล้วแต่
ได้เนื้อหาใบ
<laughs> ได้แล้ว
มาให้โลโก้ด้วยค่ะให้มันใส่มือละใบใส่ละทีมใส่ละทีมโหลด
ได้แล้ว
ใส่โหลดใส่ละทีม
ว้าวอีก
แม่อีหยังจ้ะ
ขอบคุณแม่จันทอง
เมื่อวานนี้ได้หรือยังอ่ะได้ไป
ไก่ย่างมาลากินแก่พี่อีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนมุมแต่
บักโก บักโกสองร้อยได้ไป โอ้ยเขาเอิ่นให้มาเอาเกาลัด เขาเก็บไปให้
อยู่อยู่อยู่น้ำยา
แต่ว่าจะไปยังเบิ้งแน่เบิ้งมูเจ้าแน่นี่
ขอบคุณ
เฮ้บ
จะมาขอตูด
ยั่วยะยั่วยานพี่น้องทางพี่ป๊าบ
มันจะวนกันไหน
ไปนอนตายอยู่รถหลักเขานั่งกินรวบรวบ
หาลม อีนี่คือหัวดีแท้ตี
มาฟังพี่แล้วญี่ปุ่นสอง
โลกคงได้กันเป็นอมังหันเด้อ มันสิขีดแตกด้วยนาง
โอ้
กีแต่กับกีแต่เขาจะบอกแม่ไม่ได้ไปใส่แม่
มันเป็นคอแสลงดิ มันเป็นคอแสลงดิ
ไปได้แหลงมาแหลงค่ะ
นี่มันอีสานก็อีสานอีสานดิเป็นอย่างที่อย่างก็ทองเสียอย่างก็อาหารเป็นปี
เอาไม่ต้องเผ็ดมากแต่ก็เผ็ด
ได้แก้วมาขายทุนสายส้นปลาแก้วมาได้ขาย
จ้า
ได้แก้วแล้วพี่น้อง
สีนั่นแน่
น่ะไม่ใส่ต้นมันเป็นแต่ขายแก้วเนี่ย
ขายอย่างสัตว์
โลโก้เป็นแต่ขายกล่อง
เป็นยัง
หนาแล้วเรียม
โอ้ย บูลลี่
ขายกองข่าวเกี่ยวขึ้นมาอีสานเกี่ยวขึ้นมา
<laughs> บูลลี่ ย่านบูลลี่เจ้า
สีลากถ้าเด็กที่ของสีลากอยู่จะทักหาบิวอาหารเกี่ยวกัน
เอาไปเลยเงินเส้นเดี๋ยวพ่อกับเมา
บังคับขายกันเตะ
เอามีอะไรช่างชื่อน้ำมาป้ายออกครับ
เอาดีกันเตะบอลละ
ห้าสิบบาทมาสั่นครับ
เออ
มันเซลมันเซลไปดับมันเซล
เนี่ยขายได้แน่นอนบ่
นะ
เพราะต้องว่าทักไปก่อน ให้ทักไปว่าเบลเอาแก้วไปแล้วถ้าได้จ่ายเงิน
เออ เออ
สามใบ
ได้ขายเนี่ย
เอาไว้ดู
ให้ทักไปว่าเบลเอาแก้วไปแล้วสามใบถ้าได้จ่ายเงินบ่ต้องว่าทักไปว่าซื้อให้เบลแน่ถ้าว่าซื้อเบลแน่นี่แล้วจะซื้อบ่ซื้อก็ได้เห็นบ่
เออ
เออ
ถ้านี่ว่าเบลเอาไปแล้วถ้าได้จ่ายเงินแหมจ่ายเงินให้แน่พี่เทศ
ไม่ไปการพิการอ่ะ
เขาจะระวันก็เรื่องของหนูสิวะ
แล้วมาว่าดอก
คุณได้คุณได้ฉากหาไปเด้อ
ใครจะรู้ว่าใครอยู่
ไม่ไปการพิการขาย
แล้วพี่รู้ไหมว่าพี่
นี่เลยจ้าค่ะ
ฉากสามกับฉากเจ็ด
แล้วหนูอยู่ฉากไหน
ไม่รู้
ไม่ไม่ได้ออก
ไปแล้วพี่น้องเตรียมความพร้อมแล้ว
ไปรวมทุกคนไง
ไปกินก่อนนี้
หนูไปกินนู่น
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแสดงตัวตลก นะครับตอนนี้เลยอาจารย์ก็มารอแล้วพ่อก็มานั่งรอตั้งแต่บ่ายโมง นะครับ ตรงนี้ นะครับขอฝากทุกคนด้วยเรามีเวลานะครับวันนี้เราจะซ้อมประมาณสามรอบนะครับรอบแรกก็คือ
แม่ค้าวิ่นแล้ว
นะครับแล้วก็รอบที่สองก็ฉากหนึ่งถึงฉากเก้า แล้วก็เราจะเก็บตกในรอบที่สามจะเอาวันนี้ให้ละเอียดดีที่สุดหลังจากวันนี้แล้วก็นะครับบางส่วนจะได้ซ้อมใส่ดนตรี
ว่าระหว่างอย่างก่อนธนบัตร
เราจะ
ก็ยังก็ยังลืมเหรอวะ
ซ้อมไปด้วยลงเพลงไปด้วยนะครับ
ป้าตลาดนะพี่น้อง
ธนบัตร
แม่อย่าเผาใครเบิร์ด
เขาจะเป็นสนม
กินอีกแล้ว
ร้านค้าร้านขายนะครับ
กินอีกอยู่
เออร้านค้าร้านขาย ได้ยังไง นะครับช่วงขณะซ้อม
ไม่มีหรอ
พยายามก็แบ่งก็พยายามโปรโมทก็บอกว่านะครับส่วนหนึ่งก็มาซ้อม
อยากมาสู่คนมีสิบคนราคาหาล้าน
ไปตลาดค่ะตลาดตลาดนัดเพชรระเบิดเลย
ตอนซ้อมนะครับ
ไม่เอาตลาดนัดเพชรระเบิด
ตลาดน้ำเพชรลำเพลิน
อันนี้ ขอฝากทุกคน
กินก่อนในบ้านกินก่อนในบ้านกันสิยายไป
กำลังเตรียมความพร้อม
ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็
ไปหัวหน้าเอิ้งพากันไปให้มันหมูก็นี่
ไม่ว่าจะเป็น
อย่างอีก
เสียพวกแบงได้ชาติแบบ
เอามาขายอีกแล้ว
ขายอีกยังไปคอยขี้เห็นมุจเจ้ายังมุจเจ้าไปฮอนๆอยู่
เออดีอยู่จากบ้าน
ร้อยยี่สิบ
ถ้าเพื่อนเมาเราบอกไงเด้อ
โอ้ยอะไรครับตู้กินจนส่งขาดอันนี้ฟินขาดไปแล้ว
ลูกๆทุกคน
นั่นนางหนีแล้ว
ป้าทางนี่เอาอีกแล้วพี่น้องปวดอ่ะ
ให้เดียวอีกเลยเพิ่นว่าเขามานั่งลูกของเขาสองของสาม
คอยคอยย่างบ่ไหว <laughs> คอยย่างบ่
บริเวณ
มุมหนึ่งมุมนั่นแหละเปลี่ยนมุมนั่น
พยายามอย่าให้สอดแทรกเข้ามานะครับพยายามมุมของใครของมัน อย่าเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวอีก สิบห้า นาทีนะครับ ฉากแรกเตรียมตัวอีก สิบห้า นาทีตอนนี้ก็เอ่อ
อีหยังกระเป๋าอีหยัง
ไป สามโมงกับอีก สิบ นาทีนะครับ อีก สิบห้า นาทีก็เราจวดเลย ตอนนี้ก็พอดีกับ กำลังชาร์จแบตอยู่ คนที่ยังรับประทานอาหารอยู่ก็บริหารจัดการตัวเองให้ดี นะครับร้านค้าร้านขายอันไหนที่มันบูดไวก็พยายามเอาน้ำแข็งใส่ไว้ เดี๋ยวมันจะกินไม่ซอดแย่ง
เข้าใจรู้เรื่อง
เอา
คุณแผน
หวานทุกคนแม่ขั้วกะสิลดการตะบงหุ้งลง จากสิบหกกะสิได้อยู่หาคก
นี่บอแม่นคลิปเลี้ยวเด้นี่แม่นคลิปสั้น
จากเอ่อ
คลิปยาว
อ้อมไก่กะสิทอดลูกชิ้นกะสิมาซอยอยู่เลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากันกินดูแลนี่ ต้องมีข้าวข้าวนะครับทำให้ดีต้องมีข้าวไว้เอาหนึ่งในข้าวเหมาะ
ได้แบบสุดแล้ว
มีข้าวมีส้มตำ standby
มาเป็นหมอลำเลย
อยากอยากทำ
แบบไหนบุ
อยากทำเพื่อตัวเอง
แบบใดบุ
สั่งไหมมีใครหนูจะสั่งเซเว่นมีใครอะไรไหม
บ่อยาก
พัดลม
มีน้ำเปล่าอยู่ใน
มีน้ำเออน้ำอันนั้น สเวฟโอ๊ยอะไรไม่ใช่
ยังกับ
พัดลมไงตัวที่เป็น
ชีวิต
ห่อนเนาะ
พิมพ์ไปว่าสเวฟเอาพิมพ์
มาแล้วพี่น้องนะเอกให้ปนันดากับมาแล้วพี่พระเอก
น้ำบะหมี่น้ำตาลไหมเป็นโซดามะนาว แล้วก็น้ำแข็ง
ครับกับสวัสดีเป็น
โอ้มันเขาเอิ้นว่าสาร
แฟนแฟน
มันเป็นสารให้ความหวาน
เอฟซี
น้ำตาล
สุขุมสุขนนะครับอยู่ในสดในไลน์
ไทยซื่อ
นะครับแล้วก็
ไทยซื้อ
พี่เออน้ำแข็งแก้วหนึ่ง
เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กำลังสิซ้อมครับผม
อาสาดีนะครับเด้อสากแรกนะครับ